สวัสดีครับ ผม Lek เดินในป่าครับ วันนี้เดินทางมาคนเดียวนะครับท่านผู้ชมขออนุญาตครับ โอเค ก็จะเจอเพื่อนล่างนะคือก่อนหน้านั้นเนี่ยแสงมันย้อนกลับมาแล้วผมก็ไม่ได้ปรับแสงเลยทำให้เห็นข้างล่างเนี่ยขาวมาเลยคือวันนี้เนี่ยผมจะกลับมาหาไอเด็กขวานะท่านผู้ชม ไอเด็กคนนั้นที่มันบอกว่ามันโดนคำสาปหรืออะไรก็ไม่รู้นะมันบอกว่าจริงๆมันเป็นแค่เด็กหนุ่มธรรมดา แต่ว่าดัน เหมือนแบบโดนแม่มดต้องคำสาปใส่นะครับ ก็อยากจะรู้ว่า มันเป็นยังไงนะเดี๋ยวผมก็จะ กลับไปยังที่เดิมนะครับ ก็ฝากท่านผู้ชมเป็นกำลังใจให้ผมนะก็ผมเชื่อทุกวันนี้ก็ขอละ1ไลค์1แชร์แล้วก็ติดตามกันไปเราไปกันดีกว่าไป โอ้ท่านผู้ชมครับ ท่านผู้ชมเห็นต้นไม้ที่อยู่ข้างหน้าผมไหม นี่นะ เชือกเส้นนี้เนี่ย ก่อนหน้านั้นเนี่ยมันแข็งนะแต่มันไม่ไหม้นะ ผมไม่รู้ว่าเป็นข่าวเลยหรือข่าวจริงนะท่านผู้ชมดูเชือกเส้นนี้นะ เหมือนมีคนมาแขวนบ่าตัวเองอยู่ตรงเชือก เถาวัลย์เส้นนี้นะ ตอนมันมีใหม่ๆมันไม่ได้อ่อนอย่างงี้ไงมันแข็งมากเลยนะ มันมีคนเอาบ่าคนมาแขวนไว้นะ มาอีกวันนึงก็คือมาเจอนะเสียสติเสียไม่ใช่แบบเสียชีวิตคาที่นะตรงต้นไม้ต้นนี้นะ ก็เราจะไม่ไปยุ่งดีกว่าละแค่ดูไว้ก่อนก็พอละ ก็ช่วงพักหลังเนี่ยผมป่วยไข้นะท่านผู้ชม ผมเดินเนี่ยอาจจะมีหอบๆบ้างนะแต่ก็อยากจะทำคลิปให้ท่านผู้ชมได้รับชมนะครับ ตอนนี้เนี่ยป่าที่ผมเดินมาเนี่ยค่อนข้างที่จะโล่งพอสมควรเลยนะ อยู่ข้างหน้าเนี่ยคือแบบ โล่งโจ้งแบบไม่รู้ว่าจะโล่งโจ้งไง ได้ข่าวมาว่า ป่าแถบนี้เนี่ยใครที่เข้ามาแล้วจะออกไปยากนะ เฮ้ย เสียง ได้ยินไหมครับ
ปวดหลังสุดท้ายเลย
เสียงมาจากไหนอะ
นุ่มนี่นะ ยิ่งใหญ่ไว้อย่างกับลิง แต่ตอนนี้ มันจะไม่เหมือนเดิม
เดี๋ยวลองแพนกล้องหลังไปดูนะไปตามหาเสียงกัน ไปครับ เราไปตามหาเสียงที่มาจากไหนอะ ฝั่งซ้าย เสียงฟังแล้วแก่ๆนะ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย มันจะเข้ามาเจอแล้วนะ
อ้าโธ่ แกเอ้ย ร้อนจังวะ ขาแขนเกือบหักแล้วไม่ละมึง โอ้ ปวดขาปวดแขนหมดเลยมึงเอ้ย มีใครอยู่แถวนี้ไหม ช่วยกูที ตกต้นไม้ โอ้ยปวดแขน ปวดจังเลยวะ ใครเดินอยู่ตรงนั้นวะ ใครเดินอยู่ตรงนั้นงอกมา เฮ้ย มึงมาทำอะไรวะ ไอ้หนุ่ม เอ็งมาทำอะไร เอ็งอย่าเข้ามานะเว้ย
ผมมาดีครับ
เข้ามากู เล่นมึงนะมึง
แขนเป็นอะไรอะ
ตกต้นไม้
ตกต้นไม้ได้ยังไง
ปวดชิบหาย
ทำไมเสียงดูแก่จังอะดูแล้วก็ยังเป็นเด็กอยู่เลยไม่ใช่หรอ เสียงดูแก่ๆนะ
โดนคำสาป
อะไรนะ
โดนคำสาป
โดนคำสาปอีกแล้ว ทำไมอะช่วงนี้แม่มดระบาดเหรอ
ใช่แล้ว
เห็นก่อนนั้นก็มีเด็กคนหนึงบอกว่ามันโดนสาปไปเป็นคนแก่
ก็กูเนี่ยแหละ
ไม่อะเด็กอีกคนหนึ่งผมสีขาวนะ
อ๋อ ไอ้นั่นมันน้องชาย ที่รู้จักกันมานาน
ชื่อว่าอะไร
ลืมแล้ว
ลืมชื่อ
ยิ่งแก่สมองเริ่มลา
ปกติอายุเท่าไหร่อะจริงๆแล้วอายุเท่าไหร่
ข้างั้นเหรอ
ใช่
ข้าอายุเพิ่งจะ16 ปีนี้
ใช่เหรอ
แต่ข้านะฮะ เพ้อไปหาไอ้แม่มด แต่ข้าไม่ได้ระวังตัวก็เลยโดนคำสาปของมัน
อืม อืม
โอ้ยปวดหลังปวดหลัง
เจ็บไหมเนี่ย
เจ็บสิ เอ็งรอก่อน
จะไปไหน
ข้าไม่ได้ไปไหน ไปหาที่นั่งคุยกัน
ไปไปไป
ไปไป
แม่มดนั้นมันหน้าตาเป็นยังไงเดี๋ยวเราค่อยไปคุยกันตอนถึงนู้นดีกว่าเนาะ เดี๋ยวเราไปถึงที่นั่นเดี๋ยว ค่อยๆเดินนะครับ ไหนลองเล่าความเป็นมาก่อนมันเป็นมายังไงทำไมถึงไปเจอกับแม่มดคนนั้นได้เดี๋ยวคอยเล่าเรื่องรูปร่างหน้าตา ลองเล่าอย่างนั้นก่อนสิ
แรกๆเนี่ย ข้าก็มีอาจารย์เหมือนกัน
มีอาจารย์
ใช่ ข้ามีอาจารย์ และอาจารย์ของข้า ก็สั่งให้ข้าเนี่ย ไปเอาไข่มุกจากไอ้แม่มด
อ๋ออาจารย์ให้ไปเอาไข่มุกจากแม่มด
ใช่ แต่เข้าไปยังไม่ทันไร ไอ้แม่มดมันวางกับดัก มันเล่นมนต์ และมันก็ตั้งคำสาปไว้ และข้าก็เข้าไปเป็นคนแรก ข้าก็โดนคำสาปของมัน และข้าก็ต้องเป็นทุกวันนี้
เป็นมากี่ปีแล้วเนี่ย
มา2 ปี 3 ปีแล้ว
2 ปี 3 ปีเหรอ
ถ้าข้าให้แม่มดนี้ได้ คำสาปของข้าก็จะหายไปข้าก็จะกลับมาเหมือนเดิม
แกเป็น ท่านสั่งผมนี่ท่านสนิทกับผมเหรอ
เร็ว เอ็งก็เหมือนลูกศิษย์ของข้า
เขาเป็นคนตลกนะท่านผู้ชม เป็นคนตลกเหรอท่าน
อืม
เป็นคนตลกแต่ไม่ตลอดใช่ไหม
เออ เอ็งนวดดี
เอามาเดี๋ยวนวดให้
ใช้ได้
ชอบไหม
เออ
เอ้า
เออ
ก็นวดปกติ ไม่ชอบเหรอ
เอ็งอย่าเล่นกับคนแก่แบบนี้ เริ่มแก่ก็เริ่มเลือนลา
ครับ
เอ็งอย่าไปสนใจ
แต่จริงๆอายุ16 ปี
อืม
ก็คือคำสาปอยู่กับไอ้แม่มดนั้น
ใช
เราฆ่ามาได้คือ
่
คำสาปจะหายไปใช่ไหม
ใช่
แต่ว่าผมมาเชื่อแหละเพราะว่าก่อนหน้านั้นมันก็มีน้องคนหนึ่งโดนเหมือนกัน
อืม
ไปเจอมาเขาถือขวาน แล้ว
อ่ะ
แล้วเขาเป็นเด็กปกตินั่นแหละเขาบอกเขาเล่ามาอย่างนี้นะแล้วเขาบอกเขาไปโดนคำสาปของแม่มด
ขวานฟ้าหน้าดำเลยป่ะ
ไม่รู้อะไหนลองเล่าแบบว่าเป็นยังไงบ้างแม่มดตอนนั้นมีลักษณะรูปร่างเป็นยังไงไหนลองเล่าให้ฟังสิ
ไอ้แม่มดตัวนี้ บางทีมันก็จะแปลงกายเป็นหนุ่มบางทีมันก็จะแปลงกายเป็นเด็ก ก็เป็นอย่างนี้
ถ้าหน้าจริงๆมันไม่เคยเจอบ้างยัง
หน้าจริงๆของมัน ข้าตั้งแต่ข้าสลบไปตอนนั้น ข้าก็เคยเหมือนจะเริ่มเห็น มัน เห็นหน้ามัน
อืม
มันยิ้มที่น่ากลัวอย่างกับผี
ใช่เหรอ
ข้าก็สลบไปแล้วข้าตื่นขึ้นมา ข้าก็ไม่รู้ว่าเป็นไร หน้าของข้าเหี่ยวไปหมด เด็กก็เหี่ยวเหมือนกัน
ตลกอะลุง ลุงเป็นคนตลกนะ
เออ
ทำไมลุงชอบแบบหยอดมุกตลกตลกจังอะ
เออ เออ
เราจะไปตามล่าไอ้แม่มดตัวนั้นได้จากไหนกัน
ถ้าเองอยากช่วยข้าจริงๆเองจะมันจะอยู่ในถ้ำในถ้ำแห่งนี้
อยู่ในถ้ำ
ถ้าใครไม่มีของดีอย่าหวังเลยจะได้ออกมา
มันมีลูกน้องเยอะไหมแม่มดตัวนั้น
ไอ้แม่มดตัวนี้ มันจะเอา พวกดวงวิญญาณ ที่แตกไปตายไป มันจะไป แถวหลุมศพของคนที่เคยตาย
อือฮึ
และมันก็จะปลุกดวงวิญญาณของพวกนั้น และมันจะพาดวงวิญญาณกลับไปอยู่ในถ้ำของมัน
อืม
สิ่งเดียวที่เองมันจะทำอะไรเองไม่ได้ นั่นก็คือ เหล็กไหล
เหล็กไหล
ใช่แล้ว
แล้วพวกพระเครื่องดีๆนี่พอจะช่วยได้ไหม พวกพระเครื่อง
ก็พอช่วยได้ แต่เองสู้กับมันไม่ได้
อืม ลุงชัยจะเอาอยู่ไหมทีนี้
ลุงชัย
รู้จักไหม
ลุงชัย อ๋อ ลุงชัยนะลือ
ใช่ครับ ลุงชัยศรีอะ
อ๋อที่อยู่ในเมืองลับแลใช่ไหม
ใช่ใช่ใช่
เมื่อก่อนตอนข้าเด็กๆข้าก็เห็นลุงเขาเหมือนกัน
อืม
ลุงเขาเก่งนะ
ใช่ใช่เก่งมาก
เก่งลุงชัย ข้าก็นับถือเขาเป็นอาจารย์เหมือนกัน
อืม ลุงเป็นคน
ตอนนี้ข้าก็ไม่เห็นเขามานานแล้ว ไม่รู้ว่าข้าเป็นแบบนี้เขาจะจำข้าได้หรือเปล่า แล้วนี่เองชื่ออะไรหรือ
ผมชื่อว่า Lek ครับแล้วท่านน่ะชื่ออะไรครับ
ข้าชื่อ ไซเลอร์
เอาดีๆดิลุงอย่าปั่นนี่ ลุงพูดชื่อปั่นมาดีๆลุงชื่ออะไร
ยังไม่ ลุงชื่อลุงสอง
สอง
ใช่ เมื่อก่อนอาจารย์ของข้าก็เรียกแบบนี้ไอ้สอง
ไอ้สอง
ใช่
อืม เอ๊ะเราออกจากป่าผืนนี้กันดีกว่ายุงเยอะมากเลยไปส่งผมออกจากป่าหน่อยได้ไหม
ไป
ปกติอาศัยอยู่แถวไหนน่ะ
นี่ข้าก็อาศัยอยู่แถวนี้แหละ
อืม ถ้าผมเดินออกจากป่าได้ผมกลัวจะได้รับอันตรายอะ
เอ็งเคยกลัวด้วยหรือ
ก็กลัวบ้างอะช่วงนี้จิตตกบ่อยแต่ว่า
แล้วเอ็งเข้ามาทำไมเอ็งกลัวเนี่ย
ก็อยากจะเข้ามาหาไอ้หนุ่มขวานั้น แต่ว่าไม่เป็นไรละผมกลับคนเดียวได้แหละผมก็แค่
ไม่เป็นไรเดี๋ยวลุงไปส่งไป
ขอบคุณมากเลยครับ
โอ้ยไอ้แกนี่มึงเอ้ย
ไหวไหมเนี่ยลุง
เกือบล้มหลายรอบ
ไหวไหมนะลุง
พอไหวอยู่
ทำไมร่างลุงค่อมจัง
ก็อย่างนี้แหละลูกเอ้ย
ถ้ากลับมาเป็นปกตินี่ร่างจะตรงไหม
โอ้ตรงอย่างกระตาปู
ตรงก็ตาปู
เออ
ไหวไหมขี้ร่างผมเปล่า โอ้ยลุง ไหวไหมลุงไป
ไม่
กลับไปพักผ่อนดีกว่าไป ขึ้น
อ๋อ
ไปพอแล้วพอแล้วเดี๋ยวผมเดินกลับเองขอบคุณลุงมาก ไม่เป็นไรไม่เป็นไรลุงขอบคุณลุงมากพอแล้วพอแล้ว ลุงกลับไปนอนพักได้แล้วนะ ขอบคุณ
ขอให้เองเดินทางปลอดภัยนะ
ครับผม
วันหลังก็มาเที่ยวหาลุง
ได้
เดี๋ยวลุงก็กลับไปนั่งสมาธิ
โอเคครับลุงโชคดีครับ
โอเค โชคดีไอ้หนุ่ม
ครับครับลุงกลับเลยลุงกลับเลยเดี๋ยวผมเฝ้าให้เดี๋ยวผมเฝ้ามองให้ว่าจะมีอะไรเปล่า กลัวว่าจะมีอะไรมาเล่นงานลุงไง กลัวลุงจะเป็นอะไรด้วยแหละ
เองเดินทางกลับก็ระวังพวกสมิงด้วยนะลูกเอ้ย
ครับ เฝ้ามองเขาก่อนนะ เผื่อว่าเขาเนี่ย จะได้รับอันตรายเกิดอุบัติเหตุนะ แค่น่าจะไม่มีอะไรต้องเป็นห่วงแหละ ปล่อยให้เขาอยู่ตรงนั้นของเขาไปนะท่านผู้ชม ก็คลิปนี้นะก็ เดี๋ยวจะไปตามเดี๋ยวผมก็จะปิดคลิปเพียงเท่านี้นะจะไปตามหาน้องต่อนะน้องขวานนะน้องขวานผมขอเรียกว่าน้องขวานนะเพราะว่า ไม่รู้ชื่อจริงๆของน้องนะน้องบอกชื่ออะไรไม่รู้ขอเรียกว่าน้องขวานแล้วกันนะ ก็คลิปนี้นะคงมีเพียงเท่านี้นะ ก็ก่อนจะจากกันไปก็ขอละหนึ่งไลค์หนึ่งแชร์ หนึ่งติดตามกันได้แล้วก็ก่อนหน้านั้นผมอยากจะบอกว่า ผมอยากจะมาจัดการเจ้าแม่มดตัวนั้นนะเห็นเขาบอกว่าน่ากลัวนะช่วงนี้แม่มดระบาด มันน่าจะไม่ใช่คนธรรมดานะจะเป็น สิ่งที่เลวร้ายนะ ไม่รู้ว่าเป็นแม่มดเหมือนสิ่งที่ผมคิดหรือเปล่า ก็ลองดูอีกทีนะครับ ก็ ครับ เจอกันใหม่คลิปหน้าครับขอขอบคุณที่รับชมครับ